กำลังมองหา game pass กันอยู่หรือเปล่า แนะนำ Starbucks Store Gift Game Pass ราคาถูก ส่งไว Robux กลุ่ม เข้ากลุ่ม สิบห้า วันสั่งซื้อได้ทันที ไก่เทพหลากหลายใน Roblox มีให้เลือกมากมาย เข้าไปดูในเว็บได้เลย และมีบริการฟาร์มเกมต่างๆ มากมาย เกมดังหลากหลายเกม ลิงก์อยู่ใต้ description จัดไป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็อยู่กับคลิปแนะนำเกมที่กำลังจะเปิดใหม่นะครับ อันนี้ยังไม่เปิดให้ทดลองเล่นนะครับ จะเปิดทดลองเล่นวันที่ สิบแปด นะครับ พร้อมกันทั่วประเทศนะครับ ผมก็เป็นเกม Anime Celestial X นะครับ เกมใหม่ไอ้นี่ก็อ่าเป็นเกมที่น่าจับตามองนะครับ เพราะว่ามันอ่าโดยหลาย ๆ อย่างที่ผมรู้ข้อมูลมา แต่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับอ่ามันเป็นข้อมูลภายในนะครับ รูปแบบเกมเนี้ยมันจะเป็นแนวอ่า เอ ซี เอส นะครับ เอ ซี เอส ผสม Anime Fighter นะ เออเขาดึงอ่าเขาเรียกว่าจุดเด่นต่างๆมานะครับ อันนี้ก็คือเป็น teaser ที่เขาให้แค่ content creator เห็นนะครับ อ่าเนี่ยพวกนี้ทั่วไปนะครับ ก็สักคีนะครับ เออแล้วก็อันนี้ออก skill นะครับ นี่ออก skill ที่เขาโชว์จะเป็น skill แค่ตัวระดับ common นะครับ นี่คือตัวระดับ common เนี่ย อ่าก็โจมตีน่าจะหกฮิตเจ็ดฮิตมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ เนี่ยออก skill ผมว่า skill ก็ไม่แย่นะครับ skill ก็ไม่แย่ อ่านี่คือพิกาโลนี่ระดับ rare นะครับ นี่ระดับ rare พิกาโล skill สวยนะเห็นปะเขาบรรจงสร้างนะครับ เออ ผมก็อ่าในรูปแบบนะครับ เกมนะในการเล่นอ่ะก็จะเป็นแบบทั่วไปนะครับ ก็เป็นแบบอ่า Anime Fighter นะครับ เป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าแต่เกมเนี้ยเขาพยายามสร้าง map นะครับ ให้มีเนี่ยความรู้สึกแบบลื่นไหลนะครับ เนี่ยแสงและเงานะครับ ฉากต่างๆนะเห็นปะค่อนข้างจะอ่าสวยนะครับ เนี่ยมีฉากนะครับ มีใบไม้นะครับ มีโกคูบินไปบินมานะครับ ไอ้นี่คือฉากนะครับ นี่ของด่านหนึ่ง นี่คือเขาแบบตั้งใจสร้างมากนะ เออ แต่ข้ออ่าจุดสังเกตนะครับ ของเกมเนี้ยที่คนอ่าใน Discord ผมชอบบ่นบอกว่าพี่เกมมันน่าเล่นมากนะพี่แต่ตัวละครมันง่อยมากเลยบอก เออ เราก็บอกไม่ได้นะครับว่าเกม Roblox ถ้าจะทำให้ตัวละครสวยอะ่ะ ผมกลัวว่าจะมีปัญหานะ ผมก็กลัวว่าจะมีปัญหา เออ ก็ผมว่าอย่างนี้ก็โอเคนะครับ นี่คือคลิปของเจ้าของเกมเป็นคนอัดลงนะครับ รีวิวนะครับ อ่าเนี่ย ก็จะเนี่ยมันมันมันจินตนาการเขามาจาก Anime Fight นะ ผมไม่เปิดเพลงเสียงนะครับ เพราะว่ามันมีมีเสียงเพลงอยู่ข้างในนะครับ อ่ะที่เราจะให้ดูนะครับ ก็คือระบบตัวละครนะครับ ตัวละครเฮียแกนี่ก็มาแบบปกติเลยนะครับ เนี่ยเห็นปะตัวละครที่เราได้เห็นนะครับไอตัว skill นะครับ ก็จะเป็นตัวของอ่าเบจิต้าไอไม่ใช่ดิอ่าไอ นี่ครับอ่า อูริลินเนี่ยนี่ไงพิโกโลเห็นไหมครับระดับ Legendary ตัวละครมีตัวรับด้วยนะครับมีตัวรับด้วยเออตัวละครมีตัวรับ แต่ผมว่า ตัวละครเขาที่มาโชว์มีมาดาระกับ อ่ามาดาระกับโบลี่ผมว่าหาด่านสองเป็นนารูโตะหรือเปล่าเพราะว่าเขาโผล่เขาเขา spoil มาแค่สองตัวนะครับแต่เนี่ยเป็นระบบเปิดไข่นะครับผมว่ามันเอาเอาอ่า ยู ไอ ของ Anime Champion มานะครับสังเกตตรงการันตีนะตรงการันตีตรงเปิดไข่เนี่ยผมว่า Anime Champion ดีๆเลยนะครับเนี่ยผมว่าเขาน่าจะได้โค้ดมาหรือเปล่านะแต่จุดที่ผมชอบคือตอนได้ตัวรับนะครับมันจะมีฉาก อ่าเขาเขาให้โชว์ให้ดูอยู่นะอันนี้นี่นี่นี่ที่เขากำลังสุ่มนะครับสังเกตนะครับ lucky เขาหนึ่งพันนะครับเขาเขาเสก lucky หนึ่งพันนี่เขายืนเปิดเนี่ย ถ้าได้ตัวรับจะมีฉากเห็นไหมจะมีฉากมันทำให้แบบว่าเอ้ย มีอะไรน่า อ่าน่าสนใจเวลายืนเปิดไข่นะครับเออถ้าฉากดำมาแปลว่าต้องเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแน่นอนนะครับนี่ตัวรับเขาไม่ใช้ secret เขาใช้ว่า Celestial นะครับอ่านี่เขาได้ตัวรับอีกตัวหนึ่งเห็นปะคือสบายใจได้นะครับว่าเกมนี้ตัวรับไม่ได้ถูกล็อกไว้แค่ตัวเดียวนะมีโอกาสออกนะครับสองตัวสามตัวนะครับเห็นไหมเนี่ยเขาสามตัวนะครับแต่ lucky เขาหนึ่งพันเขาเสก lucky หนึ่งพันนะครับเพื่อให้ออกไวเห็นป่ะเออแต่ก็เฮ้ยเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปดูเปอร์เซ็นต์ก่อนเปอร์เซ็นต์เท่าเขาโชว์ไหมว่าเท่าไหร่ อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ดูเปอร์เซ็นต์หน่อยเขาหนึ่งพัน mythic ออกกี่เปอร์เซ็นต์ อ่ามีระบบ passive นะครับ passive มีค่อนข้างเยอะนะ passive มีค่อนข้างเยอะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่าโอเคแปลว่ามันไม่โชว์แบบ real time นะครับเออเพราะว่าถ้า luck หนึ่งพันอ่ะ mythic ไม่ควร ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้ว luck หนึ่งพัน mythic ไม่ควร ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่าแล้วก็ระบบอ่า passive นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะ passive มี passive Celestial ด้วยนะครับเป็น passive ลับนะครับนี่ อ่าอันนี้นี่เห็นป่ะนะมี lucky เห็นป่ะ lucky limit break อันนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรนะ mercy แล้วก็ข้างล่างสุดสีดำเปอร์เซ็นต์อ่าปริศนานะครับ buff ดำก็มีอ่าเอาแล้วปวดหัวนะครับอ๋อนี่เป็นระบบอ่าฉายานะครับระบบฉายาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงนะนี่คือถ้าใส่เข้าไปก็จะบวก lucky บวก damage บวกอะไรก็เป็นระบบให้เล่นไปเรื่อยนะครับเออตัวนี้มีระบบอ่าได้ตัวรับด้วยนะครับเห็นป่ะหัวมุมขวาล่าง นะครับโอกาสได้ตัวละอ่าโอกาสได้ใช้นี่คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่า ศูนย์จุดห้า ก็คือทุกๆห้าเท่าไหร่อ่ะ ห้าพัน ตัวนะครับมีโอกาสเป็นใช้นี่หนึ่งตัวเออไม่ใช่เดี๋ยว ห้าพันห้าร้อย ใช่ไหมห้าสิบ อ่าถ้า หนึ่งพัน ครึ่งหนึ่งของ หนึ่งพัน ถูกต้องนะครับห้าร้อยนะครับก็แปลว่าถ้าสมมุติว่าคุณเปิดไข่ทุกๆห้าร้อยฟองนะครับจะมีโอกาสเป็น shiny หนึ่งตัวนะแต่ไม่รู้จะเพิ่มได้หรือเปล่านะครับนี่ก็ spoil มาประมาณนี้นะครับรูปแบบเกมผมว่าโอเคนะอ่ะเนี่ยดูดูดูอ่าการออก skill นะครับนี่ผมว่าลื่นอยู่นะครับลื่นอยู่ใช้ได้เลยนะถ้าอยากดูคลิปเต็มนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับเนี่ยคลิปนี้ ก็ไปลองดูได้นะ เกมจะเปิดวันที่ สิบแปด นี้ เป็นเกมที่ผมสนใจนะครับ นี่เกมนี้ อ่า เดี๋ยวมีลิงก์ Discord อยู่ใต้ description เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ นี่ผมอยู่เนี่ยหน้า New Game นะครับ เกมจะเปิดให้ test แล้วนะครับ เนี่ยเกมจะเปิดให้ test แต่ว่า อ่า มันบอกจะเปิดให้ test วันที่ สิบแปด ไม่รู้ข้อความอยู่ไหนอะ อ่า แต่มันประกาศไปแล้วอะหาไม่เจอเหมือนกันนะครับยังไงก็ หวังว่าน้องๆจะมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ กับเกมใหม่ที่กำลังจะมานะครับ เกมนี้ Anime Celestial X นะครับ ที่ผมตั้งตารอเจอกัน บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้ว